ลี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ต้องบอกว่าร้อยปีมีคน
อ่ะอ่ะ
พันปี
อ่ะอ่ะฉันไม่ใช่บุคคล Mother Goddess of Alien
ไอ้เฮียนี่เป็นคนดีๆไม่ชอบอยากเป็นอะไรแปลกๆนั่นแหละค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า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  อ่า
ได้ยินได้ยิน
แต่ต้องบอกเลยว่าคือถ้าพี่มิกเป็นตัวแทนของความเซ็กซี่
เออ
พี่เอลี่เป็นตัวแทนของความมั่นใจ
ค่ะ
จะมีสักกี่คนที่ผมเหลือแค่ครึ่งหัว
ใช่
แต่ยังเดินได้ความภาคภูมิใจได้แบบนี้
ถูก
จะมีสักกี่คนที่คลอดลูกออกมาแล้วตัวแข็งไปแล้วแต่จับลูกไปทำสตาฟแล้วมาทำชุดแบบนี้ แล้วจะมีสักกี่คนที่ไปงานบุญแล้วแอบเอาทองคำเปลวมาป้ายตาบอกว่าแฟชั่น
ไม่ค่ะ สภาพมึงก็ไม่ได้ต่างไปจากกูเลยพี่นัทคือถ้า
นี่กูชมมึงนะคะ
ไม่คือ
ไหนมึงลองชมกูบ้าง
ไม่
กูชมมึงอยู่ค่ะอีหัวล้าน
เขาเขาเนี่ยนะเหมือนเป็นศพ ที่ลุกขึ้นมาจากหลุมแล้วเป็นศพทองคำกระดูกกลายเป็นทอง Mother of Mummy อยู่มาพันพันปีไม่มีวันตายจริงนี่แหละค่ะฉันคิดมาให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมัน
อีหัวล้าน
ไออีสัตว์นี่